ก็66 กิโลครึ่งนะครับ เกือบ67นะครับ66ครึ่ง อากาศตอนนี้อากาศโอ้เนียนสดใส นะครับ ตอนนี้เวลา 6:46 มีคนมาปล่อยกันเยอะแยะเลยย่านนี้นะครับ มีหลายกรงเลย ก็ตรงนี้ทำเลสวยปล่อยดี นะครับ สำหรับระยะไม่เกิน70 โลนะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวจะให้ดูวิวทิวทัศน์นะครับ ดูสภาพวิวทิวทัศน์ ครับเห็นมีรถมาปล่อยข้างๆนี่ไม่รู้ใคร ครับมีหลายคันเหมือนกันไปแล้วมั่ง แล้วกำลังปล่อยบ้างนะครับ เห็นเขาปล่อยแล้ว เขาปล่อย45ครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยไล่ตามไป ครับเห็นไหมครับ วิวทิวทัศน์โล่ง นะครับ ปล่อยตรงนี้ก็ปล่อยเสนาเหมือนกันร่องเดียวกันนะครับ ปล่อยบนถนนด้วยไม่เข้าไปลุกล้ำในเขตที่นาเขา ไม่มีปัญหา นะครับ ป้องกันปัญหาได้ระดับหนึ่ง ไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องชาวนานะครับ ครับ วันนี้ก็พิเศษวันก็เป็นวัน เกิดนกเสียนะครับ29ก็จะปล่อยนกเป็นของขวัญให้สมาชิกได้ชมแล้วกันนะครับ ครับชุดแรกปล่อยไป 6:50 นะครับ โอ้รถมาปล่อยกันเยอะแยะเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตลอดแนวเลยเนี่ยไล่ไป3 คันตอนนี้ที่ปล่อยไปแล้วก็หลายคัน ตอนนี้กำลังปล่อยอยู่3 คันนะครับรถคนอื่น อ้าว นึกว่าใคร โอเค ครับ ที่สองปล่อยไปแล้ว อยู่หมดเลยใช้ได้อากาศดีวันนี้ นะครับ เมื่อกี้สมพลจีรวุฒิแวะเข้ามาทัก เนี่ยพวกนี้10 ล้อมาทิ้งไว้เต็มเลยขยะเนี่ย พวกนกเนี่ยผมบอกเขาแล้วอย่ามาทิ้งอย่ามาอะไรพวกเนี่ยปล่อยนกไม่มีอะไรหรอก
ไอ้เดี๋ยวเขาไม่มีอะไรหรอก
แต่พวกไอ้รถ10 ล้อเนี่ยดูเนี่ยมันไม่น่ามาทิ้งเลย
โตแล้ว
อะไรอ่ะ
หนูปุ๊บ
ดักไว้เหรอ
ครับ
เอาไปทำอะไรกินเหรอ
เบาๆ
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
มากินข้าว
ตายยังอ่ะ
ตายแล้ว
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ผัดกะเพรา
เลย นี่เขาดักหนูพุกในตัวนี่ดูภาพเลยนะครับหยิบให้ดูหน่อยนะ ใช้อะไรดักอ่ะ
ตัวกลับครับ
อ๋อกับดักเหรอ ไหนโชว์ตัวหน่อยเลย โอ้โหเห็นไหมเนี่ย ตัวมันเริ่มเลย เอาไปผัดเผ็ดนะ
ครับ เต็มไร้มั่ง
ตัวกับเท่าแมว
เนี่ยตัวกลับเนี่ยน้ำคอนะ
โอ้โห
สกปรกไอ้พวก10 ล้อเนี่ย
ฮะ
พวก10 ล้อสกปรก
เนี่ยใช่พวก10 ล้อจะทำสกปรก พวกนกเนี่ยเวลาออกวิดีโอผมจะบอกเขาอย่ามาทิ้งขยะแถวนี้
เลยตรงนี้มันเป็นทางหลวงด้วยไงมันถ้าเป็นศูนย์นะโดนไปแล้ว ตรงนี้เป็นทางหลวงไง
พวก
ถ้าเป็นศูนย์นะโดนไปแล้ว
เนี่ยพวกเลี้ยงนกมาปล่อยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหรอกพวกนี้เขาไม่สกปรกอะ
เขาไม่สกปรกครับ เขารู้
รู้ ครับก็สมาชิกเลี้ยงนกนะครับถ้าใครเอานกมาซ้อมมาปล่อยแถวเนี้ย ก็ให้ความร่วมมือกันหน่อย อย่ามาทิ้งขยะอย่ามาอะไรกันนะครับ อย่าสร้างความรำคาญให้เจ้าของพื้นที่เขา นะครับ
รู้พวก10 ล้อตรงนั้นเลย
นี่ เจ้าตัวเขาจะบอกเลยแถวนี้มีพวก10 ล้อที่มาทิ้งขยะเนี่ย นะครับ ตรงไหนเนี่ย
ใช่ครับ
เอาปล่อยนกหรือมาทำอะไร
ไปทำงานไปพักก่อน
อ๋อแวะ นึกว่าพวกซ้อมนก
นะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยพวก10 ล้อเนี่ยมาสร้างความสกปรกให้เขาเนี่ย ทิ้งขยะกันโอ้โห ที่สวยๆเสียดาย ครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทยอยปล่อย นะครับ
แล้วนกนกพี่ ไม่ใส่
นกแข่ง เอามาออกกำลังกาย
มีไม่ครบบ้างไหมอ่ะ
ก็ใกล้ๆนี่ไม่หายหรอก ครบอย่าครบถ้าไม่ชนสายไฟนะ ครบกลับไปบ้านครบหมดแล้ว ยิ่งอากาศดีเงี้ยบินเร็ว นกใหม่ยังไม่คุ้น ถ้า ฝึกบ่อยๆก็โอ้โห
ปึ๊บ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 
ปื๊ด หมดเลย ครับปล่อยเรียบร้อยแล้วครับหมดแล้วครับ นกบินดีปักดี แดดสวย นะครับแดดแรงแดดสวย ก็ชมวิวกันต่อนะครับ ก็อธิบายให้เจ้าของพื้นที่เจ้าของผืนนาเนี่ย ให้เขาเข้าใจว่าการที่พวกซ้อมนกมาปล่อยเนี่ยพวกนี้เขารักษาความสะอาดเขารู้นะครับ เขาจะไม่มาทิ้งขยะทิ้งอะไรตรงนี้ แต่ที่เห็นเกลื่อนเต็มไปหมดเนี่ยเส้นนี้คือพวกรถบรรทุก รถเก๋งบ้างไอ้ที่มาจอด กินลมชมวิว นะครับ มาพักผ่อนกินข้าวกินอะไรกันมื้อเช้าเนี่ย บางคันก็มาจอดนอนเลยก็มาทิ้ง ขยะไว้เต็มไปหมดเนี่ยดูเนี่ยไม่มีความสวยงามเลยนะครับ เนี่ยกองโฟมเนี่ยเห็นไหมครับ สกปรก พื้นที่สวยๆเนี่ยนะครับก็ แนะนำพวกเรานะพวกใครที่มาซ้อมนกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ เราอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขานะครับ ให้เขาด่าตามหลังเนี่ยไม่ดีนะครับ เวลานั้นมันจะ คนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยมาปล่อยเนี่ยก็จะโดนด่าไปด้วยนะครับ ผมเองเนี่ยผมไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร อันไหนที่เขาไม่พอใจเราก็อย่าไปปล่อยเขานะครับ อันไหนที่ไม่มีคนดูแลหรือว่าไม่มีใครควบคุมเนี่ย พื้นที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันนะครับ ต้องมีจิตสำนึกหน่อย นะครับช่วยกัน อย่าเห็นแก่ตัวอย่ามักง่ายนะครับ ผมไปที่ไหนผมก็ช่วยประชาสัมพันธ์กับคนในพื้นที่เขาว่าพวกเลี้ยงนกเนี่ยเราไม่สกปรกถึงขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ